รีวิวก่อนใคร Mido Ocean Star 200C จะเป็นยังไงวันนี้ไปดูกันครับ
สวัสดีครับโอ้โหมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ
สวัสดีครับ โอ้โห ครับผม
สูทที่ เสื้อที่เรียบร้อยเหลือเกิน
โอ้โหนี่
บวชอุปสมบทชีพราหมณ์
<laughs> อุปสมบทหมู่ <laughs> ก็วันนี้มาพบกันแล้วครับเหมือนเดิมครับคลิปนี้มีผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วเฮีย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ใจดีนี่
โอ้โห
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ับมา
ใจดีกับเราหลายเจ้าแล้วเนี่ย
ครับผมครับผมก็ ก่อนที่จะไปดูนาฬิกาของผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
ช่วยแชร์กันเยอะๆนะ
ครับ
แชร์กันเยอะดูกันเยอะๆ
ครับ
Subscribe กันเยอะๆนะครับนะวันนี้ก็นาฬิกาจากผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีประวัติยาวนานกว่า100ปีเฮีย
มาละ
<laughs> เราขึ้นหลักร้อยปีเยอะมากช่วงนี้
ก็เป็นนาฬิกาสวิส
อ่ะฮะ
ประวัติยาวนานกว่า100 ปี
100 ปี
แบรนด์อะไรครับคุณอยู่
มิโด
มิโด
ผลิตตั้งแต่ปี 1918
โอ้โ
โอ
ตอนนี้ก็
ห
้
100กับอีกกี่ปี100อีก3 ปีแล้วมั้ง
ครับผมครับผม
โอ้โหครบ 100
ไหนเล่าประวัติแบรนด์มิโดคร่าวๆมาหน่อยสิครับ
คร่าวๆนี่เอาจริงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีวิสัยทัศน์นะ
อ่าฮะ
ยังไง
คุณจอร์จเชแลนเนี่ยเขาเลือกวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 1918 ตรงกับวันที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 ในการก่อตั้งแบรนด์นี่เป็นไง
โอ้โห โอ
วิสัย้ทัศน์โอ้โห
11 เดือน 11วัน
อืม
11 11อ่ะ
11
อ๋อ วันดี
วันดีนะครับ
นะซึ่งแบบให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลและความแข็งแกร่งของแบรนด์
อือหือ
เลือกวันดีนะ
มันดีมากนี่เป็นแบรนด์ของสวิตเลยนะ
สวิตเลยครับ
โอ้โห
นี่หมายความว่าปี 2018 ที่ผ่านมาเนี่ยมิโดก็เพิ่งครบ
ครบ100 ปี
100 ปี โอ้โห
ยากมากนะการที่เราจะทำสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฬิกาสักยี่ห้อให้แบบอยู่ยาวนานเกินหลักร้อยปีได้เนี่ย
สุดยอด
จริง
นะฮะ
ในโลกยังมีไม่กี่แบรนด์เนาะ
จริงนี่มิโดก็เป็นแบรนด์นั้น
คุณโยครับแล้วคำว่ามิโดเนี่ยชื่อมิโดเนี่ยดังมานานคำว่ามิโดมาจากอะไรครับ
ครับผม นะฮะ เฮียรู้ไหมว่าชื่อเนี่ยมีความหมายมาก
ครับ
คำว่ามิโดเนี่ยมาจากภาษาสเปนคำว่าโยมิโด
มิโด
แปลว่าฉันตัวฉันเนี่ยวัด
แปลว่า I measure
I measure
นี่ พูดฉันวัดนี่ภาษาไทยนี่งงนะเนี่ย
งง
งง
อ๋อถ้าว่าคุณยูแปลมา I measure นี่ แล้วมันสื่อยังไงครับเฮียตี้
แบรนด์พูดถึง measure แบรนด์เขากำลังจะสื่อว่าเขานี่เป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม
อ่ะฮะ
แล้วก็อยู่เหนือกาลเวลา
แบบ
โอ้โห
เป๊ะๆนะ
สุดยอดอ่ะแค่ชื่อ
โอ้โห
ละเอียดไงละเอียด
แบรนด์ก็ สุดยอดมากๆแล้ว
นะครับ
ทีนี้นอกจาก ฉันวัดนะ I measurement
<laughs> ครับผม
แล้วปรัชญาของ Mido เนี่ยคือในรายละเอียดของนาฬิกาเขาเนี่ยมีความเป็นมามีอะไรเป็นจุดเด่นมากคุณยู
อ่าฮะ ตัว Mido เนี่ยเขาใช้คำว่าคุณภาพเหนือกาลเวลา
อ๋อ
คือแบบเหมือนแสดงถึงความยาวนานความคงทน แล้วก็มีคุณภาพ
อ่า แล้วการออกแบบเป็นไงบ้างครับเฮียตี้
คือเขาเน้นความคลาสสิกนะ
อ่า
แล้ว
เขาจะคือด้วยปรัชญาเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการที่ไม่วิ่งตามกระแสวิ่งตามเทรนด์มากนะ
อื
อืม
มคงความเป็นตัวเองไว้
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งคือ Mido เนี่ยโดดเด่นเรื่องความทนทานเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อืม
หลักๆเนี่ยที่ผมทำ research มาคือเขาจะเน้นเรื่องคุณภาพ ของอะไรนะวัสดุใช่ไหมที่อยู่เหนือกาลเวลาการออกแบบคลาสสิกแล้วก็ความโดดเด่นเรื่องของวัสดุที่ทนทานด้วย
อืม ครับผม อือฮึ โหเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาอยู่มา100 กว่าปีโอ้โห
ใช่
นี่เขามีอยู่หลายประเทศไหมเขาขายอยู่แบบ
สุดยอด
70ประเทศทั่วโลกครับ
โอ้โห 70 ประเทศ
อือหือ
ตัวแทนเป็นพัน
ใช่ครับที่สำคัญคือ Mido นี่อยู่เป็นแบรนด์ภายใต้ในเครือ
สุดสุด สุด
Swatch Group นะครับ
Swatch Group อีกแล้วมั่นใจได้เลยว่าเป็น
ไม่ ไม่ต้องห่วงเลย
เป็นผู้นำด้านธุรกิจนาฬิกา
ยักษ์ใหญ่ ครับผม
ครับผม
เบอร์หนึ่งของโลกเลย
ครับผม
แล้วรุ่นที่เราได้มาวันนี้คือรุ่นอะไรคุณยู
ครับผมมันคือรุ่น Ocean Star 204
บอกเลยนะ Ocean Star เนี่ยเป็นซีรีส์ของ Mido ที่ผมแอบมองอยู่นะ
เฮ้ย
มันก็เป็นแบบแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเขาจะมีซีรีส์ของเขา
อ่ะ อ่ะฮะ
อย่าง Ocean Star เนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของสปอร์ตเรื่องของการดำน้ำ
นาฬิกาดำน้ำต้องยอมนะว่าตอนนี้
โอเชียนนี่ ดำน้ำไปแล้ว
มันฮิตมากมันฮิตมากนาฬิกาดำน้ำในบ้านเราเนี่ยนะเป็นเทรนด์เลย
Ocean ใช่ ครับผมก็ เดี๋ยวจะรู้เลยว่าคุณภาพเป็นยังไง
เหนือกาลเวลาหรือเปล่า
แล้วดูแพงมากๆมากล่อง
ครับผมเปิดเลยเฮีย
Mido มาด้วยกล่องกระดาษสีดำตัวอักษรสีส้มเนี่ย
โหเท่นะ
เป็นไงครับดีไซน์เข้าเหนือกาลเวลาไหมครับ
ครับผม
เปิดมานี่กล่องเป็นแบบไม้สีดำ
เฮ้ย
นะครับเล่นลายสีส้มเปิดมาฟิงโอ้โห
อ่ะฮะ เอ้ย
พาม Ocean Star
โอ้ย
200C
กล่องก็สวยเลยดำตัดส้ม
นี่ เป็นความภูมิใจนะที่เราได้รีวิวเป็นแบบเป็นลายแบบ
อ่ะ
แรกแรก
แรกๆของประเทศเลย
อ่ะฮะโอ
นะครับ
้
ก็แบบว่าได้ข่าวว่ารุ่นเนี้ยเขาทำต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นหนึ่งของ
อืม
Ocean Star 600นะครับ
อ๋อเป็นรุ่นต่อยอด
ใช่ Ocean Star 200C เนี่ยคือก็เอาจริงมันก็คือพัฒนามาจาก Ocean Star 200 นั่นแหละครับ
ครับ
ก็ โอ้โหรุ่นนี้ดีไซน์ เป็นไงครับมองวาบรู้เลยไหมว่าในการดำน้ำ
รู้เลยครับ
รู้ทันที
เพราะว่ามีทั้ง bezel นะฮะมีทั้งแบบดูมี
ครับ
lume บอก โอ้โหสุดยอด
แล้วดีไซน์นี่คือแบบ
อย่างที่ปรัชญาเขาว่าในการออกแบบ
เดี๋ยวผมข
คือมัน ก้าวข้ามกาลเวลา
อทาบก่อนเลย
โอ้โหเฮีย
นี่ในการดำน้ำ
อดใจไม่ไหว
ขอใส่ก่อนเลยนะครับใส่ไม่ได้
โอ้โห กด
เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนเลย
อ่ะฮะ
ใส่ก่อนใส่ปุ๊บ แล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันนี่โอ้โหเป็นไง
ไม่ขึ้นข้อนะ
โหเฮ้ยรอนะ
นาฬิกาที่อยู่เหนือกาลเวลานี่โอ้ยเจ็บอ่ะมาดูรายละเอียดกัน
นี่ อ่ะฮะ
Ocean Star 200C ชื่ออย่างเป็นทางการของรุ่นนี้นะครับ
ครับผมแน่นอนครับชื่อแบบนี้นาฬิกาดำน้ำแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
เอา
เริ่มจากหน้าปัดก่อน
เริ่มจากดีไซน์ของเขาเลย
หน้าปัดเลย
ตัว bezel เรือนที่เราได้มาเป็นสีแล้วครับเฮีย
ครับผม
เป็นสีเทา
ครับผมต้องบอกเลยว่าในรุ่นนี้ซีรีส์นี้ออกมา3สี
สามสี
นั่นคือสีเขียว
เขียว
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
และสีเทาซึ่งเป็นสีใหม่ที่ออกมา
เป็นสีที่Ocean Star เขาไม่เคยมีสีเทานี้มาก่อนนะนี่เป็นสีครั้งแรกที่โผล่มาในรุ่นนี้เลย 200C
ครับผม ครับผมครับผม
แล้วก็วัสดุแน่นอนครับภูมิใจในเรื่องของความเป็นเซรามิกบริเวณ bezel
อย่างที่เขาบอกโดดเด่นเรื่องความทนทาน
อ่าฮะ
ครับ
แข็งแรง
เซรามิกนี่ก็ทนทานทนต่อรอยขีดข่วนแน่นอน
เส้นสีเทาสวยมากนะเรือนนี้
ใช่
ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นนาฬิกาแบบเซรามิกสีเทานี่เพิ่งเห็น
เขาบอกว่าทั้งกันรอยกันการเปลี่ยนอุณหภูมิกระทันหัน
ดีไซน์มา
ยอด
มันทนทานจริง
ยอดเยี่ยม
อ่าฮะ
ครับ bezel ก็คงจะคาดเดาได้ว่าก็หมุนได้ทิศทางเดียวในตามคุณสมบัติของนาฬิกาดำน้ำ
หมุนได้อยู่แล้ว ครับผม
ครับ
นะครับการหมุนก็มั่นดีครับแต่ละกึกแต่ละล็อกเข้าไปเนี่ยก็เสียงใช้ได้
โอ้เสียง firm มาก
เสียงดีนะเสียงดีนะ
นะครับ
หน้าปัดอะครับเฮีย
หน้าปัดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นเลยนะของรุ่นนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาออกมาเป็นเหมือนลักษณะของการมีการเล่นลายเนี่ยเป็นคลื่นน่ะ
อ่
ใช่คือเซาะ
เห็นใน
า
ร่องขึ้นมาเห็นชัดเจน
แอบสวยแอบ
ใช่มัน
สวยงาม
สวย
ครับผม
เป็นลายแบบละเอียดลงไปในเนี้ย
อ่าฮะ
ครับ
ในหน้าปัดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็หน่วยเวลาก็เป็นแบบกลมนะครับเคลือบด้วยสาร
อ่าฮะ
ซูเปอร์ลูมิโนวา
Super-LumiNova นะครับสีขาวบนหลักชั่วโมง
ครับผม ครับผมผมแอบเห็นความพิเศษที่ปลายเข็มนิดนึงเฮีย
นะครับ อะไรที่ปลายเข็มมีอะไร
นี่ไงสีส้มไง
รุ่นเนี้ย
ตัดกับสีเทา อ่าฮะ
ที่ปลายเข็มวินาทีอ่ะเป็นสีส้ม
ต้องบอกว่าเราได้สีเทามาโชคดีมากๆเพราะมันเป็นรุ่นที่ปลายเข็มวินาทีเนี่ย
ครับผมครับผม
มันพิเศษมันต่างจากอีกสองสีนั้น
พิเศษ อ่า
ใช่ครับเพราะว่าอีก2รุ่นอีก2สีเนี่ยจะไม่มีเข็มที่เป็นสีแบบนี้
ครับ
ครับผม
แต่อีกสองสีนี่สวยมากเหมือนกันนะ
สวยมาก สวยมากสวยมาก
เขียวเนี่ย
สวยจริง
มันสวยอยู่แล้วล่ะ
เป็นเขียวยอดฮิตเลยพูดง่าย
นะครับ ตอนแรกผมเห็นรุ่นนี้ผมเห็นเขียวมาก่อนโอ้โหรุ่นนี้โคตรสวยเลย
ๆอืม
เสร็จแล้วผมก็ไม่เห็นเทา
อ่า
เสร็จแล้วผมก็ไม่เห็นน้ำเงิน
โห
ๆสวยทุกรุ่นเลย
พอน้ำเงินพอมองน้ำเงินผมดูโคตรแพงเลย
ใช่
แบบดูหรูหราเลย
สวยมาก
นะครับนี่อ่ะเซรามิกนะครับ
อือฮึ
หน้าปัดสีจะเป็นสีตรงกับสีขอบ
อืม
bezel
อ่าฮะ
ตัวเรือนกี่มิลเนี่ยตัวเคส
42 มิลครับเฮีย
42 มิลก็ใส่ไม่น่าจะยากนะครับ
ครับ ครับ
ความหนาไม่ได้หนามาก
ครับ
อ่าปกติเลยนะ
ก็เรียกว่าก็เป็นนาฬิกาสปอร์ตแบบ
ปกติ
หนาไซมากก็เรียกว่าบางแล้วกันไม่เรียกว่าหนาบอกว่าขนาดเนี่ยใช้ได้
อ่าฮะ
12.5 มิลมั้งถ้าจำไม่ผิด
ครับผม
ถ้าเราคุ้นเคยกับนาฬิกาดำน้ำของหลายๆ
ดำน้ำ
อ่าฮะ
ยี่ห้อก็จะประมาณเนี้ยไซส์มิตินะครับ
นาฬิกาดำน้ำใช่ไหมมาดูสายกันดีกว่าเฮีย
นาฬิกาดำน้ำ
ดูนี่ก่อนดูเม็ดมะยม
ไหนไหน เม็ดมะยมเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับเฮีย
เม็ดมะยมเป็นไงครับมีผมเห็นมีคราวกาก
เป็นแบบขันล็อกได้ไหมฮะ
เป็นแบบ screw down
อ๋อ
นะครับเขาเรียกอะไร screw in
ดูอิน
อ่า
คือแน่นอนแหละครับ มันก็คงจะให้คุณสมบัติของการกันน้ำที่ดีมากๆแน่นอนเพราะมันแบบกดจึ๊กแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปแต่ที่ผมชอบคือผมชอบว่าตัว
ครับผม อ่าฮะ
Crown Guard เขาเนี่ยดีไซน์เนี่ย เขาป้องกันเพราะบางทีในเวลาเราใส่นาฬิกาตระกูลพวกนี้ไอ้ตรงเม็ดมะยมเนี่ยบางทีมันกระแทกง่ายแล้วก็บิ่นง่ายแต่นี่
อ่าฮะ อืม
อืม
ดีไซน์เคสออกมากันเลยครับ
กันแล้วก็
กันบิ่นไปเลยเรียกว่า
แล้วดูไม่เทอะทะด้วยนะ
พอขันเข้าไปปุ๊บ เรียบไปเลยครับ
อ่า
นี่
อ๋อดีไซน์ดีนะ
เรียบไปเลยครับ
อ่า
ไม่ต้องมาสะดุดกลัวเม็ดมะยมไปกระแทกอะไร
แล้วไม่เทอะทะด้วย
ใช่นะครับ
ขอฟังเสียงตอนไขหน่อยครับ
ลองฟังเสียงดู
นี่
นะครับ ลืมบอกบนหน้าปัด
นะฮะ
ตัวเนี้ยกันน้ำ
อืม
กี่เมตรนะ
200 เมตร
200 เมตร
200 เมตร
ครับ
20 บาร์
สุดยอด บอกวันที่ไหม
บอกวันที่ด้วยครับ
นอกจากวันที่แล้วยังมี
บอกวัน
วัน
วันด้วยทั้งเดย์ทั้งเดทโอ้โห
หูเสียง
ครบนะ
มาครบ
คือมันใช้งานได้ครบเลยนะ
เสียงเสียงได้อยู่นะ
กันน้ำได้ใช้ดำน้ำได้บอกวันบอกวันที่
วันที่ด้วย
ฝาหลังเป็นไงบ้างครับ
ฝาหลังไงครับพี่
ฝาหลังมาในตระกูลดำน้ำของเขานะครับก็จะมีสัญลักษณ์ไปตัวดาว
อ่า อ่า
ปลาดาวอ่ะ
อ่าฮะ
ขัด
ปลาดาว
เงา
อุ้ยสวยว่ะแปลกดีนะ
นะครับ บ่งบอกถึงว่าเป็นนาฬิกาตระกูลไดวิ่งแน่นอนของมิโดถ้าเจอเห็นปลาดาวตัวนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
นะครับ แล้วก็
ชื่อก็ Ocean Star ไงเฮีย
แต่ที่มันน่าทึ่งก็แปลกนะว่าฝาหลังเขาเนี่ยใช้เป็นแบบ ขันน็อตยึดเข้าไปเนาะแต่
ขันขันนะใช่
ครับ
ด้วยเทคโนโลยีการซีลของเขาเนี่ยกันน้ำได้มาตรฐานเลย200 เมตรสบายๆมาก
ใช่เท่าที่ได้ยินมาอันนี้แต่หลายแบรนด์ก็ใช้กันดี
ใช่ครับในเทคโนโลยีนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
โอ้โห
มาถึงที่คุณยูพูดสาย
สายดีกว่าผมว่าสายมันโดดเด่น
ทีเนี้ยมันตัวที่มันขับความหรูหราข
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
องนาฬิกาเรือนนี้ออกมาเนี่ย
อ่า
มันคือสาย
ใช่
เนี่ยดีไซน์แน่นอนมันจะมีการขัด2แบบ
อ่ะฮะ
ตรงแนวกลางจะเป็นขัดเงา
ขัดเงา
และก็
ขัดแบบ
ตัวด้านข้างจะขัดซาตินคือขัดด้าน
ซาติน
โห
ไอ้ตรงเงาเนี่ยแหละครับที่เพิ่มความ
หรูหรา
หรูหรา
หรูหราคือมันเด่นขึ้นมาแบบมากเลยนะ
ใช่แต่แน่นอนเวลาตอนใช้เราก็คงต้องทำใจกับร่องรอยที่มันอาจจะมีมา
อาจจะเป็นรอยขนแมวบ้าง
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
ก็ต้องแลกกันกับความสวยงามนะครับ นี่พอถัดจากสายไปแล้ว
อ่ะฮะ
ก็ไปเจอพอพูดถึงนาฬิกาดำน้ำแหมมันก็ต้องมีการดีไซน์กันบ้างแหละว่า
นะ
จะใส่ชุดเวสสูทในการดำน้ำ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
หลายๆยี่ห้อก็จะมีดีไซน์ว่าจะทำยังไงนะครับแต่มาดู
ให้สายมันยื่นหดได้ปรับชุด
การยืดหดได้ตรงนี้ของสายเอางี้ก่อนเป็น
โชว์กล้อง
สายนะเป็น double lock นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบานพับเป็นบานพับ
อ่ะฮะ อ่า กึก
นะครับ พับครับกลับเข้าไปล็อกอย่างแน่นแน่นหนาแล้วทีนี้มันจะมีอีกสวิตช์หนึ่งการปรับขยายยืดหดสายที่ทำได้ง่ายมากเลยครับก็แค่กด แล้วดึงเลยนี่
เฮ้ย
ยาวมาเลยเห็นไหมครับ
ง่ายแท้
ดูผมเอาใหม่นะผมใช้แบบมือเดียวได้
อืม
ครับ
เห็นไหมครับกดเสร็จปั๊บเนี่ยดึงปุ๊บยืดเลย
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย แต่ถอดนี่ถ้าผมมือผมถอดอย่างนี้ได้เลยนะ
ทำไม
เฮ้ย อันนี้ต้องขอบอกขอยอมรับว่าดีไซน์นี้ชอบนะครับ ในการปรับความยาวของสายได้ดีมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
รายละเอียดจะมีอีกนะ ข้อก็มีทั้งข้อเล็กข้อมาตรฐานคือเวลาปรับความสั้นความยาวเนี่ยเลือกตัดข้อได้ว่าจะตัดข้อใหญ่หรือตัดข้อเล็ก
ครับ
ปรับให้เข้ากับข้อมือของเราได้เรื่องนี้ตัดสายมาแล้วนะครับเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะไหนเฮตตี้ลองคนข้อเล็กลองโชว์หน่อยฮะ
คนข้อเล็ก
อืม
เรื่องนี้ พอทางบริษัทส่งมาให้เราเนี่ย ก็เขาตัดสายมาแต่ไม่ได้ตัดพอดีข้อมือผมนะ
อ่า
ดู ก็โอเคอ่ะ ถ้าผมตัดพอดีข้อผมเนี่ยก็จะผมเป็นคนข้อเล็กเวลาซื้อนาฬิกาอย่างเงี้ยต้องเสียข้อเยอะหน่อยตัดออกเยอะหน่อยได้ดูความสวยงามเลยครับ
อือหือ
โดดเด่น
มันใส่ไปทำงานได้สบายๆเลย
ดูสปอร์ตแต่ว่ามีความหรูหราเพราะไอตัวขัดเงานี่แหละ
และไอ้สีเทาเนี่ยนะ มันเป็นสีพิเศษแล้วก็พอใส่แล้วมันเป็นสีที่ใส่เข้ากับ
มันขึ้นนะ
แต่งง่ายแต่งตัวง่ายมาก
อ่าคือมันแบบว่ามันเข้ากับเสื้อผ้าได้หลายสีจะขาวจะดำจะแดง
ใช่แต่ผมก็แอบชอบน้ำเงินอยู่นะ ผมว่าผมจะโดนป้ายยาผมจะไปถอยสีน้ำเงินอยู่นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยสวยจริงๆอ่ะลองดู
<laughs> ไหน ไหนขอลองฮะข้อใหญ่ข้อใหญ่อ่า
คอใหญ่เป็นไงคอใหญ่เป็นไง
ก็ขยายซะหน่อย โอ้ง่ายได้ โอ้โหเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
มันง่ายดายมากเลยนะ
โอ้โห
นี่หลวมก็แบบขยับนิดหน่อย โอ้โห
อ้าว เราดูเรื่องของการกันน้ำ200 เมตร
อ่ะฮะ
สายยืดหดปรับได้ มีความสวยงามของข้อเงานะครับ
อืม อืม
สกรูแบบไอ้เม็ดมะยมก็กันน้ำอย่างดีนะครับ
ครับ
bezel เซรามิกทนทาน
อือฮึ
ลืมถามเรื่องเครื่อง ว่าเขาใช้เครื่องอะไรคุณยูพอจะรู้บ้างไหม
Caliber 80 ครับ
Caliber 80
ว้าวกันสำรอง
ใช่ครับ
80
พลังงานได้กี่ชั่วโมงครับ
80
80 ชั่วโมง
ประมาณ 80 ชั่วโมง
ยาวนานเหลือเกิน
โคตรนาน
นานจัง
คือ ในกลุ่มนาฬิกาหรูของสวิสเนี่ย 80 ชั่วโมงถือเป็นมาตรฐานที่ถือว่าสูงมากนะ
อ่าฮะ อือฮึ
ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 60 70 โหนี่มา 80 เลยเหรอ
ใช้ยุคแรกมันจะเป็นเลข 40 60 70 80 แล้วเนี่ย
อือหือสุดยอด
อีกหน่อย จะสำรองกำลังงานกันแบบ
8 วัน 10 วันแล้ว
<laughs> อาทิตย์หนึ่งขายทีหนึ่งว่ามันดูดีมันดูไม่แก่ดูเออ
แพง ผมถ้าถามผมบอกใช้คำว่าดูแพง
เนี่ยแล้วสีเทาแบบวัยรุ่นนะ
เพราะผมยังไม่ได้บอกราคาเดี๋ยวบอกทีหลัง
อืม
กำลังจะถามเลย
ถามเลยเอาเลยไหมล่ะ
อ่า
เนี่ยมาสักขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
สเตนเลสอย่างดีนะ
อ่าฮะ
เกรดดีน้ำหนักได้
อืม bezel เซรามิก
ดีไซน์หรู bezel เซรามิก
กันน้ำ 200
กระจก sapphire เคลือบสารกันไก่สะท้อน
อ่าฮะ
อือหือ
นะครับ sapphire crystal
อือฮึ
บอกวันบอกวันที่
อืม
มาครบ
มาครบ
จัดหนักจัดเต็ม
รา คาแบบ
อยากรู้ราคายัง
ค่าเดี๋ยวผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็ตั้งนึกใจโหมาแรงแน่นอน
อ่าฮะ
หลายตังค์แน่นอน
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ Mido ทำรุ่นนี้ออกมาได้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับตลาดแบบตลาดของ ผู้ใช้หลายๆคนนะที่อยากได้นาฬิกาที่แบบคุ้มค่าราคา
คุณภาพดี
ดู
อืม
คุ้มค่า
หรูหรา
แล้วก็ใช้งานลุยๆได้จริง
ดำน้ำได้จริงดูได้จริงนะครับ
ครับผม
ครับ
บอกมาเลยราคาเท่าไหร่คุณยู
35,900 บาท
โอ้โห
ตี สัก 36,000 โอ้โห
<laughs> เป็นไง
ในราคา 30,000 กลางๆ คุณได้
อืม
sport watch automatic นะครับไม่ใช่
ออโต้นะ
<laughs> อ่าอ่า
automatic นะครับและ automatic 80 ชั่วโมง
ชั้นแน่น
คุ้มไหมล่ะ คือ มันได้หมดอะถามผมอะดีไซน์ก็ผ่าน
อืม
ราคาผ่านคุณภาพผ่าน
อื
อืมแค่นี้มันก็สุดๆแล้วนะ
ม
ก็
36,000อ่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนที่เดี๋ยวผมไปแน่นอนผมจะไปดูแบรนด์นี้นะครับว่าจริงๆก่อนที่จะรู้จักรุ่น Ocean Star เนี่ยผมเห็นรุ่นหนึ่งมาก่อน
อืม อืม
ผมก็อาจจะไปจากรุ่นนั้นนะพอตัดสินใจอยากจะซื้อปุ๊บจบไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
เอ้ย
limited แล้วก็ไม่มีจริงๆทั้งประเทศไม่มีแล้ว
จริงๆนี่ต้องบอกว่านอกจากเฮียใส่หล่อเนี่ย brand ambassador หน้าตาคล้ายเฮียด้วยนะ
อ่า เฮ้ยบ้า
ผมเห็นด
เดี๋ยวใส่ insert เดี๋ยวใส่ insert
เอ
าราเกาหลีคนหนึ่งเขาเป็น
อ
brand ambassador รุ่น600 อ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
Ocean Star 600อ่ะ
หน้าคล้ายเฮียนะ
โอ้โหเฮีย
โอ้โห ผมเลยผมชัด
สู้
เฮ้ย
ๆอันเนี้ยขึ้นยังขึ้น insert ให้ดู
อ่า
นะครับไม่อยากเอ่ยนามเดี๋ยวจะโดนฟ้อง
<laughs>
นะครับก็เรียกว่าระดับโลกอะครับ
อืม
Mido เป็นแบรนด์ระดับโลกการใช้เลือกใช้พรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบดาราระดับโลกเนี่ยก็เหมาะสมแล้ว
อืม
ครับ
นะครับ
เขาส่งมาให้สื่อชั้นนำระดับโลกรีวิวด้วยนะ
ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
<laughs> ต้องขอบคุณจริงๆฮะ
ต้องขอบคุณ Mido มากเลยนะครับ
นะฮะ
ทีนี้มาถึงสไตล์เราดีกว่า
อ่ะ
บทสรุปสไตล์ยูเอเฮียคำถามคืออย่างเฮียตี้เนี่ยจับนาฬิกาแบบ
ครับ
เป็นล้านก็จับมาแล้ว
ครับ
ถ้าตัวนี้ Mido Ocean Star 200C เฮียว่าไงบ้าง
ครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าดูได้เทียบทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ material เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตำนานของแบรนด์ด้วยนะ story ของแบรนด์เนี่ยผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆใช่แต่เพิ่งงงกับคำว่าฉันวัดนี่แหละ
ครับ โยมิโด ชันวัด อ่า
ตอนแรกนะครับแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
อือฮึ
แล้วก็แบรนด์นี้บอกนะแอบชอบเลย หลงรักเลยในราคาขนาดนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมเองเนี่ยเล่นนาฬิกาหรูๆมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า มันก็ได้สัมผัสมาเยอะแล้ว
ครับ
ตอนนี้กำลังอยากจะมองอยากจะก้าวข้ามตัวเองอ่ะคือวันหนึ่งอ่ะผมเป็นเด็กผมก็อยากใส่นาฬิกาที่ดูแพง
ครับ
อ่า
ถูกปะพอมาโตเป็นผู้ใหญ่หาเงินได้แล้วมันก็ได้ใส่นาฬิกาแพงๆแหละแต่ตอนนี้กำลังอยากจะกลับไปมองนาฬิกาที่แบบว่าตัดเรื่องราคาทิ้งนะแต่
อืม
เรื่องความคุ้มค่าจริงๆความสวยงาม
ผม ความคุ้มค่าของมันจริงๆความสวยงามและตำนานประวัติของมันเนี่ยผมชอบเพราะ
ใช่ครับ
อืม
สำหรับ collector แล้ว ตำนานหรือว่าเรื่องราวของนาฬิกาแต่ละรุ่นเนี่ยสำคัญมาก
อืม
นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำให้ผม อยากจะไปสัมผัสแล้วอาจจะหาโอกาสไปจับจอง
ต้องบอกพูดผมพูดเหมือนผมขอเสริมเฮียนิดนึง
ครับ
ครับ
Mido เนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ที่บ้านผมเนี่ยมี
อ่า
สมัยคุณพ่อคุณแม่ Mido มีหนึ่งเรือนที่บ้าน
อืม
นะครับเดี๋ยวต้องไปตามหาว่าเป็นรุ่นไหนยังไงเพราะว่าอยู่ที่คุณแม่นะครับเป็นรุ่นแบบคือเป็นแบรนด์ดังมานานแล้ว
ครับ
นะครับแล้วนึกภาพนี่ถึงผมพูดบ้างเรือนเนี้ยนะโชคดีมากเลยเป็นสีเทา
อืม
เรา ผมบอกว่าสีเทาเนี่ยแต่งตัวเข้ากับ ง่ายมากแต่งออกงานก็สุภาพ
อืม
แต่งออกเที่ยวแล้วด้วยความที่มันมีเข็มสีส้มเฮ้ยมันดูมีกิมมิกนะ
อ่า
แล้วแต่งออกงานเข้าแล้วถ้าจะแต่งเข้างานได้ไหม คือแต่งแล้วต้องออกแต่งงาน
แต่งใส่ไปงานเอาแบบนี้
<laughs> อ๋อโอเค
ขอโทษครับ มันดึกแล้ว นะครับ แล้วก็ได้ความหรูหรา
อ่า
จะใส่เที่ยวใส่เล่นก็ดูแบบความวิบวับอ่ะมันเตะตาเหลือเกิน
อ่า อ่า
วิบปั๊บเลย
ใช่แล้วคุณนิวเป็นไงบ้างครับ
สำหรับตัวแทนวัยรุ่นอย่างผมมาแล้ว
อ่
อ่า
ตัวแทนวัยรุ่นมา
า
วัยรุ่นมาอีกแล้ว
อีกแล้ว ผมมองว่า
วัยรุ่นคริปโต
ครับผมคริปโตเนียนมันดูเป็นนาฬิกาที่ คุ้มค่าเรียกว่าดูไม่แก่ คือเอาจริงๆ
ไม่แก่
เวลาวัยรุ่นมองนาฬิกาบางทีแบบเอ้ยนาฬิกาสปอร์ตนาฬิกาบางทีมันจะมีความแก่ด้วยแบบเอ้ยดีไซน์ของแบรนด์ที่มันมีมายาวนานอะไรเงี้ยแต่เอ้ยแต่พอดูดีไซน์เนี้ยมันไม่แก่
อ่า บอกแล้วเขาอยู่เหนือกาลเวลาครับคุณยู
แล้วด้วยสีเทาเข็มส้ม
ครับ
วัยรุ่นมากวัยรุ่นมาก
สีได้เลย
แต่งตัวง่ายใส่แบบว่าใส่กับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมันก็ยังดูดีหรือว่าใส่ออกงานมันก็ดูโอเค
ครับ อื
ผมว่ามันแบบเรือนเดียวใช้ได้หลากหลายคุ้มค่ากับการที่จ่ายเงินไปผมว่าโอเคมาก
ม ครับ
และนี่เปิดตัวใหม่ล่าสุดของโลกด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปได้ใส่นาฬิกาแบบ
เลย
brand new อ่ะ
อ่
อ่า
แบบ
า
เอา
all new อ่ะ
ใช่เอาจริงใครไม่ถูกใจสีเทาก็มีสีเขียวสีน้ำเงินให้เลือก
สีน้ำเงินลองไปดูสวยสวยหมดเลยครับสามสี
ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทางแบบว่าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำไปลองไปดูกันก่อน
ทางไหนอ่ะ ครับ แล้วก็ทาง Mido เขามีเว็บไซต์ของเขาเองเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ที่ก็อาจจะสั่งซื้อได้นะผมจำไม่ผิด
มิโด ครับผมเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิมไปลองดูฮะผมว่าไปลองใส่ไปลองดูผมว่าโดนเสียตังค์กันแน่นอนนะ
ครับผม โอเคครับ
สวยจริงเรือนนี้
โอ้โหสวยจริงสวยจริงคุ้มค่ามาก
แม่แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทีนะครับเราชอบมากๆเลยครับที่เราได้รีวิวแบบนาฬิกาแบบนี้ได้สัมผัสได้รู้จักนาฬิกาหลากหลายบนโลกใบนี้
ครับ ดีใจมากเลยนะ
เป็นเจ้าแรกๆ
เปิดโลกมากไม่
ครับ
ดูดีมากเลยนะก็ประมาณนี้ก็แล้ววันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปด้วยแล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบหนึ่งนะที่มาเปิดโลกมาส่งนาฬิกามาให้เรารีวิวนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาฝากก็ฝากติดตามมันด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีคร
ครับผม สวัสัดีครับ
บ